ดีตอนบ่ายๆจ้า มื้อนี้แดดดีดีจ้าพี่น้อง ยายโสบ่ได้ไปทำงานจ้า บ่ได้ไปทำงาน บ่ได้ไปเข้าป่าเนาะ บาดนี้มื้อนี้ยายโสว่าสิไปย่างเล่นสวนสาธารณะจ้า ได้ยินเขาเจ้าว่าน้ำท่วม น้ำหลายหลายว่าซั่น น้ำไหลมาจากเทิงภูพุ้นล่ะพี่น้อง น้ำไหลมาจากเทิงภูว่าซั่น ยายโสก็เลยสิไปเบิ่งว่าพี่น้อง <laughs> เขาเจ้าว่าน้ำหลายน้ำท่วมเนาะ อยากเบิ่งนะ อยากไปเบิ่งจ้า มาผู้เดียวจ้า เขาเจ้าก็ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานหมดพี่น้อง บ่มีผู้ใดว่างจักคน หมู่อั่นไปเก็บเห็ดนำกันก็ได้จ้า ก็เลยเอา ต่างเจ้าของก็พักผ่อนไปนำ ช่วงนี้ก็งานหลายจ้าพี่น้อง งานหลาย มื้อใดว่างๆ มื้อใดโอกาสดีๆ ก็จั่งค่อยสิไปเข้าป่าให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ไปออกกำลังกายพี่น้องเอ้ย เห็ดออกดีดีแวะบ้านอันนี้เบิ่งแน่ ว่าแต่ฮอดยามนี้มาพุ้นนะ นำสวนสาธารณะ นำอีหยังกะเต็มไปหมดเด้พี่น้อง เห็ดนั่นน่ะ ทั้งกินได้กินบ่ได้เด้ แต่ว่าหม่องเขาเจ้าออกกำลังกายเนาะ เฮาก็บ่กล้าเก็บเอาจ้ะ ซุมรถเขาเจ้ามาอันนั่น รถเขาเจ้ามาอันอีหยังก่อนล่ะ เขาเจ้ามาอันเก็บใบไม้ใบไร กวาดใบไม้แหมพี่น้อง เห็ดบ้านนี่ เจ้าว่าเห็ดน้ำหมาก เจ้าว่าเห็ดอีหยังแหน่ เบิ่งแหน่ พุ้นน่ะ เต็มอยู่พี่น้อง พุ้นน่ะ มีแต่เห็ดอ้อยต้อย บ้านเมืองเขาเจ้าอุดมสมบูรณ์คักกะจังว่า ฮ่มไม้ฮ่มใดมีแต่เห็ด เห็ดพี่น้อง <laughs> บ่ทันได้ฮอดน้ำอยู่ เบิ่งยายโสพ้อเห็ดนำทางจ้ะพี่น้อง หลายคักหลายแน่เนาะ จักว่าเห็ดอีหยังต่อเห็ดอีหยังแหม โพดโพบักโม่บักแตงอีหลีเด้ พี่น้อง น้ำไหลแฮงเป็นตาย้านอีหลีวะ พุ้นน่ะ คือน้ำมาแต่เทิงภูพุ้นเด้จ้ะนี่ น้ำมาแต่เทิงภูเทิงป่าเนาะ เนี่ย ไหลมารวมกันที่นี่มาจ้ะ อยากจะโจบ่เนาะ มันก็เห็นเลยจ้ะพี่น้อง เลี้ยวไปเลี้ยวมาวิ่งเลี้ยวบาด ยายโสสิย่างออกไปได้บ่เนาะ ว่าสิลัดออกไปทางนี้จ้ะ เก็บไว้เป็นอนุสรณ์ว่าติป้าดพี่น้อง พี่น้องป้องกก พี่น้องป้องปาย พี่น้อง โอ้ย ย่างออกไปได้ติ ย่างลัดไปบ่ได้เด้เนาะ เนาะ น่ะ อุ้ย ไหลแฮงคักแรงแน่นะ คนตกลงไปคือสิบ่เหลือจ้ะพี่น้อง ท่วมต้นไม้ ท่วมหนทาง ปกติยายโสก็สิย่างมาหนทางเส้นนี้จ้า ย่างแล้วก็ลัดไปนี่ สงสัยย่างบ่ได้เนาะ รองเท้าก็สิเปียกนะจ้ะ อุ้ย เบิ่งเป็ดเล่นน้ำพี่น้องเอ้ย ท่วมหมดต้นไม้ต้นไร สะพอกสะพานท่วมหมดจ้า พุ้นน่ะ เป็ดมาทางเล่นน้ำ สวนสาธารณะติ น้ำไหลมาจากภูจ้ะพี่น้อง วังฝนตกซุมื้อซุมื้อเนาะ ว่าแม่นฝนตกเป็นเดือนพุ้นละจ้า พู้นท่วมไปฮอดฝั่งพุ้นจ้ะพี่น้อง ฝนตกเป็นเดือนจ้า บ่ท่วมก็อยู่บ่ได้เนาะ ดีเป็นหยังมันบ่ท่วมเข้าไปในเมืองเนาะพี่น้อง แสดงว่าทางเส้นนี้บ่มีผู้ใดไปได้ ต้องได้ย่างโค้งไปอีกละจ้า ไปก็รองเท้าเปียกเนาะ ไปก็รองเท้าเปียกจ้ะ บ่ได้ใส่เกิบบูทมาเนาะ ไผเพิ่นพ่อเขาเจ้าเอาแนวมารัดไว้พี่น้อง น้ำป่าสวีเดนนี่แหละจ้า สรุปว่าย่างข้ามบ่ได้จ้ะพี่น้อง ได้ย่างอ้อมมาทางนี้จ้ะ เดินอ้อมมาทางนี้ สำเพาะเขาเจ้าเอาไม้ไป เอาแผงกั้นไปกั้นไว้เนาะจ้ะพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง ยายโสย่างอ้อมมาตั้งแต่พุ้น ที่จริงมันสิย่างลัดมานี่เนาะจ้ะ ย่างลัดมาบ่ได้ ยายโสก็เลยย่างรอบมาจ้ะ ย่างรอบมา เบิ่งหมู่เห็ด เป็นตาหน่ายบ่พี่น้อง เห็ดสวีเดนเป็นตาหน่ายบ่จ้า ถ้าแม่นบ้านเฮานี่แม่นว่าเห็ดหน้างัวเนาะพี่น้องเนาะ ยายโสว่าเห็ดหน้างัวคักคักเลยนี่จ้ะพี่น้อง พุ้นน่ะ หลายแฮง แม่นบ้านเฮากินเสยพุ้นแล้วเนาะ เห็ดหน้างัว เห็ดหน้านั่น เห็ดดินพุ้นแล้วเนาะจ้ะ เนี่ย หลายโพดโพบักโม่บักแตง เอ้ย น้ำก็ท่วมพ่อน้ำ พุ้นน่ะ เป็ดก็ลอยพ่อเป็ดพุ้นน่ะ น้ำท่วมมานั่งมาหยังหม่องคนนั่งเล่นหมดพี่น้องเอ้ย เป็นหม่องหากินของเป็ดของหยังแหละเนาะ เบิ่งพุ้นน่ะ เขาเจ้าสิเอาเหล็กกั้นมากั้นไว้เบิดจ้ะ เจ้าบ่ให้ย่าง ท่วมคักท่วมแน่ว่าติ เกือบผู้ใดลอยมาแบบนี้ รองเท้าใครลอยมานี่ ให้แม่นบ้านเฮาเอาสะดุ้งมายกเสยพุ้นแล้วนะจ๊ะ ฝรั่งเขาเจ้ามาเบิ่งน้ำไหลพี่น้อง ฝรั่งเขาเจ้าก็อยากเบิ่งเนาะ ว่ามันมีแต่ยายโสอยากเบิ่ง ยืนอยู่ใกล้ๆนี่วินเด้พี่น้อง ยืนไปยืนมาวินเด้จ้ะนี่ เจ้าก็ถ่ายรูปถ่ายหยังเนาะ ทั้งวิวงามพี่น้อง ทั้งเป็นตาย้าน ทั้งวิวงามจ้ะ วิวก็สวย น้ำก็ไหล อยู่ใกล้ก็อันตรายเลยจ้ะพี่น้อง ค่ะ เด็กเล็กเด็กน้อยมากอะเนาะ อันนี้เป็นซอยน้อยเด้อจ้ะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดคลองน้อย เพิ่นเฮ็ดคลองน้อยออกมา ช่วงยายโสมาน่ะ น้ำแห้งเด้อจ้ะอยู่นี่ น้ำแห้งเนาะ ซอยนี่บ่มีน้ำเด้อจ้ะ น้ำแห้งมีแต่ก้อนขี้หินจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้น้ำเต็มไปเบิดเนาะ น่ะ ไหลรวดรวดเลย มุมนั้นก็งามจ้ะ มุมนั้นก็สวยเนาะ หาถ่ายรูปเล่นแล้วพี่น้องเอ้ย งามงามงาม อันนั้นเป็นคลองใหญ่จ้ะ อันนี้เป็นคลองน้อยเนาะ เป็ดก็เล่นบ่ได้แล้วพี่น้องช่วงนี้ เป็ดเพิ่นก็ไปแต่หม่องน้ำนิ่งๆ พุ้นละจ้า เพิ่นสิมาลอยอยู่นี่ น้ำก็พัดไปเบิดเนาะ สมพอเพิ่นอันไปจุ่มกันอยู่เทิงๆ พุ้นแหมพี่น้อง หม่องน้ำนิ่งๆ หม่องเพิ่นหากินได้เนาะ เป็นเป็ดเป็นหยังก็อยู่บ่ได้ละจ้า คันสิเป็นลักษณะนี้เนาะ เย็นดีดีจ้ะพี่น้อง บ่ฮ้อนบ่หนาวเด้ จ้า คลิปนี้ยายโสก็พามาเบิ่งบรรยากาศเนาะจ้ะพี่น้อง มาย่างออกกำลังกายเนาะ เปลี่ยนบรรยากาศจ้า ขอบคุณหลายๆ ผู้ที่เบิ่งแต่ต้นจนจบเนาะจ้ะ ขอบคุณผู้ที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะจ้ะเนาะ เข้ามาให้กำลังใจยายโสเนาะ ขอบคุณผู้ที่ติดตามทั้งใหม่และเก่าด้วยจ้ะเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every